สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดงวดประจำวันที่หนึ่งกันยามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้ยายแลว่าซั่นพี่น้องยายแลแนวทางสองตัวมีตัวเน้นเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอ่าเด่นสามกับแปดเนาะจ้างวดนี้เนาะเพิ่นบอกว่าสามแปด เจ็ดสอง แปดหนึ่งและสองแปดชุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องชุดเน้นเพิ่นขีดปากกาสีเขียวๆไว้ให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสามตัวด้วยบานพี่น้องเด่นสามกับแปดแต่ว่าเป็นแนวสร้างแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะเจ็ดสามแปด สามเจ็ดสอง หกสองแปด สองแปดหนึ่งชุดเต็มแคปหน้าจออันนี้คือแนวทางสามตัวเทิงเพิ่นเด้อพี่น้องแนวทางสามตัวเทิงยายแลเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าด้วยรักจากใจแอดโกว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มาวิ่งเจ็ดแนวทางเทิงเด้อสองตัวเทิงพี่น้องสามเจ็ด เจ็ดสามตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้ผู้ใดมักแนวทางแอดโกจังแคปหน้าจอเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดหยุดว่าซั่นเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าแอดหยุดเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าสัญจรเด้อเอาไปลุยว่าซั่นอ่าหลักร้อยเพิ่นเน้นอยู่ที่สองกับศูนย์เนาะจ้ะแต่วิ่งสามบนศูนย์ สอง สาม สอง สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง ห้า สาม สองตัวถึงอยู่ที่สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า สองและห้า สามอันนี้คือแนวทางของแอดหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชค ไอ้ไข่ให้โชคงวดที่แล้ว สองตัวเพิ่นเข่าตัวกลับเนาะจ้าเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งกันยาว่าซั่นสามตัวอยู่ที่ห้าเก้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์กับห้าเก้าว่าซั่นผู้ใดมักแนวทางของเพิ่นกะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางไอ้ไข่ให้โชคว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อเพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ารัฐบาลสัญจรสระบุรีเด้อว่าซั่นสามตัวบนอยู่ที่เจ็ดสามหก เจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้าโชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนพะนะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเจนพารวยเนาะค่ะแอดเจนพารวยเพิ่นบอกว่าเอ่อแนวทางเด่นข้างเทิงงวดที่แล้วเด่นแปดเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นแปดว่าซั่นพี่น้องเอาออกแปดสองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสามฟันโหลดสามศูนย์ สามหก สามเจ็ดหลักร้อยอยู่ที่เก้าห้าเจ็ดว่าซั่นสำหรับแนวทางแอดเจนพารวยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดทะเลใจแอดทะเลใจเพิ่นให้มาเนาะจ้าเจ็ดศูนย์เอ่อเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด หกศูนย์ สามศูนย์ หกห้า หกแปดวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ สามตัวศูนย์เจ็ดแปดอ่าหกเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ด สามหกห้า ศูนย์หกห้าว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพันข้าวเหนียวว่าสั่นพี่น้อง ตัดดีๆมีเฮเอาไปตัดเอาเองเด้อพี่น้องค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ ผู้ใดมีเลขดัดกะตับเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาเลยใครมีแนวทางดีๆ ผู้ใดมีเลขดัด เลขดับ อันนี้คือชุดเต็มบนเพิ่นเด้อพี่น้อง พันข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเซียนผ้าขาวว่าสั่นพี่น้อง เซียนผ้าขาวเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างอยู่ที่สี่กับศูนย์เน้นๆศูนย์สี่กับศูนย์ห้าพี่น้องสามตัวสามศูนย์สี่ สามห้าศูนย์ แปดศูนย์สี่และสามเก้าสี่ว่าสั่นพี่น้องคะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเซียนผ้าขาวว่าสั่นเนาะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนเซนเสาะกาวว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าข้างเทิงสามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้าข้างล่างห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าว่าสั่นสำหรับผู้ใดมักแนวทางคนเซนเซาะกาวเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดซัมบายว่าสั่นพี่น้องแอดสบายเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยข้างเทิงว่าสั่นหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่อ่าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ว่าสั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
หึเพิ่นเล่าได้เงินอีกแล้ว คือออกเร็วแท้
โอ้ย เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขดังเนาะพี่น้องเนาะ เลขดังเกลี้ยงแผงเลยว่าซั่นอ่าเลขดังทักษิณกลับบ้านว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ สองสอง เจ็ดสี่ สี่เจ็ดว่าซั่นเอาอย่าลืมสามหนึ่งศูนย์นำเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
สิได้บ่ทันไปส่งเขา
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้า แอดแมงปอให้มางวดนี้แอดแมงปอบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเจ็ดกับแปดเนาะจ้าเพิ่นมีสองสูตร เพิ่นมีสองสูตรเนาะพี่น้องสูตรแรกหลุดเนาะจ้าเนาะสูตรที่สองเข้าเจ็ดกับแปดเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่สูตรแรกเด่นเก้ากับศูนย์สูตรที่สองเด่นสองกับสามสำหรับแนวทางเด่นบนแอดแมงปอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางแอดแมงปอกะพิจารณาได้เด้อพี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนเนาะจ้ะเป็นเลขตารางแอดแพนแพนเนาะพี่น้อง เลขตารางแอดแพนแพนเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่เจ็ด เพิ่นว่าอ่ามีอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดเก้าเด่นเจ็ดเพิ่นบอกว่าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะสามตัวหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามอ่าตัวร่องหนึ่งอ่าเจ็ดหนึ่งก็เก้าหนึ่งเท่านั้นเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางเลขตารางแอดแพนแพนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์หนึ่งศูนย์หนึ่งบนลางว่าสันพี่น้องเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะว่าตัวใดเนี่ยหลักร้อยอยู่ที่ห้าและหกว่าสันเพิ่นบอกว่าเน้นคือสองเจ็ด สามเจ็ด สามแปด หกสองเจ็ด หกสามเจ็ดชุดเต็มแคปหน้าจอเพิ่นเลยสำหรับแนวทาง น่าจะเป็นแอดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินเนาะค่ะแอดบุรินเราให้มาพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอ่อ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดสอง สามหกสอง สองเจ็ดสาม สองตัวเทิงเจ็ดสอง หกสอง ห้าสอง หกแปด เจ็ดสามข้างล่างศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามห้า เก้าห้าและ เก้าหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแต้มร่วมสามตัวบนเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของหย่ออินเตอร์เนาะจ้าแต้มรวมสามตัวบนอยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลองเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของหย่ออินเตอร์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมนุษย์ลาฝันพา อ่าพาเราลางตรงๆว่าสั่นพี่น้องเพิ่นฟันสามสี่มาตัวเดียวเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะจ้ะอ่าแนวทางของแอดแมงปอเพิ่นจับอ่าคู่โต๊ดข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพิ่นจับคู่โต๊ดข้างเทิงให้เนาะจ้ะพี่น้องมีสองศูนย์ สองเก้า สองสาม สามศูนย์ สามเก้าและเก้าศูนย์เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดแมงปอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะชุดเต็มสองตัวถึงแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะไปกับสั้นพี่น้องสำหรับแนวทางเอ่อสองตัวเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดปูเนาะจ้ะร้อยบนตัวเดียวแอดปูงวดที่แล้วให้เจ็ดเด้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าลักลอยบนแอดแอดปูเนาะพี่น้องเนาะให้หกว่าสั่นพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางของแอดปูกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้าว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า